แม่อะ เอาได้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 แต่แต่คิดว่านี่ครับ อ่ะพี่ซินดี้ร่วมงานวิชชี่หน่อยครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ก็จัดยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งรู้นะคะว่าเป็นครั้งแรกที่วิชี่จัดงานนะคะ ก็คือเป็นคนที่ใช้อยู่แล้วด้วยไงแต่ว่าสีสันคือใช่มาก
ครับ
แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก แขกมาในงานก็ปังทุกคนเลยค่ะ
ครับตอบโจทย์สำหรับแบบผิวพรรณอะไรยังไงบ้างครับวิชชี่ตัวนี้ครับ
โอ้แน่นอนสิคะ เพราะว่ามัน
ครับ ว่า
สิบหก ประการดิฉันเป็นหมดเลยค่ะ
เออ
<laughs> เพราะฉะนั้น happy มากค่ะ เพราะว่าซินดี้น่าจะ รุ่นพี่ที่สุดแล้วในบรรดาแขกทั้งหมดที่มาในงานวันนี้สี่สิบหก
ครับ
แล้ว แต่ก็
ไม่อยู่
happy แล้วก็ชอบตรงที่ว่าเอ่อวันนี้เนี่ยเราพูดเรื่อง เรื่องเรื่องแบบ body mind soul ทุกอย่าง เพราะว่าความสวยมันไม่ได้แค่ภายนอกอย่างเดียว มันต้องพลัง inner positive energy จากข้างในด้วยค่ะ
อยากให้พี่ซินดี้ฝากหน่อยครับวิชชี่ครับ
ได้เลยค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Vichy Collagen เอ่อ Collagen Boost นะคะ
วิชชี่ เออ
Boost and Bond
เออวิชชี่
ฝากด้วยนะคะสำหรับ Coll- เอ่อ Vichy Collagen นะคะ สิบหก Collagen เลยนะคะ ที่ Boost แล้วก็ Bond ด้วยนะคะ ฝากผิวหน้าสวยงามแข็งแรงค่ะ
อ่ะด้วยความที่พี่ซินดี้ขออนุญาตนะคะสี่สิบหกยังดูแบบ
ช่วง เป๊ะสวยเลยพี่เออ
สวย ยังแบบว่าเป็นตำนานเหมือนเดิมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีวิธีการดูแลยังไงบ้างคะ
ก็ครบทุกอย่างอย่างที่เอ่อแขกๆได้พูดบนเวทีอะค่ะ เรื่องของการนอนตอนนี้ซินดี้ให้ความสำคัญกับการนอนที่สุดแล้วนะคะสามทุ่มนี่คือส่วนใหญ่เพราะซินดี้ตื่นตีสี่ครึ่งก็ต้องมาดูลูกสาวค่ะ เอ่อแล้วก็เรื่องของการกินอาหารก็พยายามกินให้หลากหลาย คือไม่ได้ว่าห้ามทุกอย่างนะ ก็จะมีแบบแอบกินช็อกโกแลตอะไรนิดหน่อย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ balance diet ที่ที่เป็นโปรตีน เน้นผักผลไม้ แล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำ แต่ที่สำคัญที่สุดตอนนี้รู้สึกว่าจะต้องเรื่องของสุขภาพจิต <laughs> เรื่องของการพยายามไม่ให้ความเครียดเข้าหา แต่ก็เป็นธรรมดา ยิ่งซินดี้มีแบบหลากหลายบทบาทมาก ต้องทำงาน ต้องเป็นคุณแม่ ต้องอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็พยายาม เอ่อ box breathing นี่ก็ทำเป็นประจำอยู่แล้ว นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งแต่ละบทบาทก็ทำได้ดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ดีทุกบทบาทเลยพี่
เออ ลูกลูกสาวก็สวยแบบ
ค่ะลูกสาว
จะขับ เออตามคุณแม่เลย
ลูกสาวตอนนี้ก็ เอ่อ ใช่ค่ะ มีคนบอกว่าเห็นเกือบอีก สอง เซนนี่จะเท่าซินดี้แล้วนะคะ ก็ เอ่อ ตอนนี้จะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
ครับ
อ่า
ใช่ค่ะ ก็ ก็แข่งแบบระดับชาติ แล้วก็จะมี มีแวบมาเดินแบบถ่ายแบบบ้าง คือน้องก็ชอบเหมือนกัน แต่ก็เรียนกับว่ายน้ำเป็นหลักก่อน แล้วก็ถ้าว่างก็จะมาเดินแบบค่ะ
แสดงว่าไม่ไม่เอาละครเลยจะไปทำเป็นโมเดล
งานแสดงอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้
อะไร
ตอนนี้เขา fix โฟกัสกับว่ายน้ำมากๆเพราะว่ามันแบบเขาอีกนิดนึงจะ
เอาไว้นะ
จะ จะเป็น ตอนนี้เขาติด top สาม เอ่อ หลายท่า top สิบ หลายท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาให้ถึงที่สุดเดี๋ยวงานแสดงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เราตั้งเป้าไว้ไหมว่าจะต้องไประดับไหนอะไรอย่างเงี้ย
อยาก
อยากให้เป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ อันนี้ก็ตั้งเป้าไว้แต่ก็ต้องดูก่อนเพราะน้องจะน้องจะเด็กสุดในรุ่นตอนนี้แล้วค่ะเพราะเขาเกิด ยี่สิบแปด ธันวาแล้วก็
อ๋อเกิดไป
วันที่หนึ่งก็คือ
อ๋อ
อย่างเงี้ยก็เลยแบบจะเสียเปรียบนิดนึงก็บอกว่าเอ่อปีนี้น่าจะกำลังน่าจะไปชิงได้เยอะค่ะ
อย่างอย่างน้องมาหัดมากีฬาน้องมีความเครียดนะคะแม่เพราะว่ามันเป็นแบบอยากให้ติดทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เครียดไม่ถึงกับเครียดเพราะเราเราจะเราจะไม่ได้กดดันมากนะคะคือคือน้องมีเป็นคนที่กดดันตัวเองพอแล้ว
อืม
เลล่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีวินัยมากแล้วก็จะ ซินดี้มีหน้าที่พยายามให้อย่าให้เครียดเยอะ ค่ะเพราะว่าเขาจะเหมือนแบบ โฟกัสตรงนี้ใช่
อย่างลูกชายล่ะคะ
ลูกชายเนี่ยสิ
ชาย
หล่อมากลูกชายที่
คะ
หล่อมาก
หล่อมาก
ลูกชายจะมี
นี่
โอ้ส่วนตัวส่วนตัวนิดนึง
ความ ลูกชายจะมีความเป็น entertainer มาก
อ๋อ
มาก ถึงมากที่สุดเลยค่ะตอนนี้ก็จับไปร้องเพลงแล้วก็เอ่อตอนนี้มีไปบินไป แอล เอ ด้วย
อ๋อ
เผื่อจะ
เพื่อไป ร้องเพลง
เพื่อไปทำอะไรครับ
คือ เหมือนมีเอ่อ อาจจะแบบไป casting งานอะไรอย่างเงี้ยที่นู่นต้องดูก่อนค่ะถ้าได้งานอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปค่ะ
อ๋อ
อันนี้พี่ซินดี้ดันเต็มที่ไหมครับสำหรับลูกชายที่จะเข้าวงการบันเทิงทั้งเรื่องแสดง
คือด้วยความซินดี้ดู
ครับ
แววของเขาแล้วก็ดูความชอบเขามาชอบชอบร้องเพลงชอบ
ครับ
acting ชอบ entertain อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยถ้าหนูชอบแม่จะดัน
อ่า
อ่ะโอเค
แสดงแสดงว่าพี่กับน้องคือคนละเวกันเลย
คนละเวเลย
พี่อาจจะชอบเป็นนางแบบ
อ่า
อ๋อแต่วงการนางแบบ
คือนางเป็นแบบว่ามีความแบบ เอออย่างเงี้
นิดนึงโค้ช
สวยๆแบบอ่า
ยใช่ ส่วนน้องก็จะเป็นแบบสายเฮสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดูน้องยังเด็กอยู่ค่ะแต่ว่าเราก็มีหน้าที่
ส่วนน้องคือ
support เต็มที่
อ๋อ
โอเคขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่ซินดี้คร
ะ
ขอบคุณ
ับเดี๋ยวจอดถ่ายรูปกันพี่
ใจเย็นไม่ได้ออกงานนาน
เออพี่ซินดี้ไม่ออกงาน
เฮ้ยสวยมาก
พี่ซินดี้กล้องนี้หน่อยครับกล้องนี้นะครับสวยไหมกล้องนี้นะครับขอบคุณครับ
สี่สิบหก นี่โมเดลนะนี่ เออ
หรือว่าเคยดู
นี่โมเดลมันต้องเป็นแบบนี้
เคยดู สาวแซ่บ ใช่มาดู
<laughs>
ขอบคุณนะครับพี่ซิ
ไปแล้วนะขอบคุณ
ขอบคุณ
นดี้ขอบคุณคร
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ